เทศบาลนครแม่สอดเปิดประตูช่องระบายน้ำโรงสูบน้ำเพื่อการเร่งระบายน้ำในพื้นที่หากมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายสุวิทย์คามณีวงศ์รองนายกเทศมนตรีนำเจ้าหน้าที่กองช่างและเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่บริเวณโรงสูบน้ำหน้าแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลเขตเทศบาลนครแม่สอดเพื่อทำการเปิดประตูท่อระบายน้ำพร้อมกำจัดวัชพืชในลำห้วยรางระบายน้ำการเปิดประตูระบายน้ำโรงสูบน้ำในครั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเร่งทางระบายน้ำอีกช่องทางหนึ่งหากมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องและทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ทำการตัดกิ่งไม้ต้นหญ้าวัชพืชในลำห้วยซึ่งกีดขวางทางน้ำไหลซึ่งทางคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้มีความห่วงใยความเป็นอยู่ของชาวชุมชนที่อยู่ในจุดเสี่ยงต่อการเกิดเหตุอุทกภัยจึงได้มีการเร่งแก้ไขปัญหากันอย่างต่อเนื่อง